ว่าเปือน ลามกจกกะเปรต ก็อีเอาแหลงเปรตอยู่พันนั้น เพราะไม่เคยเอาเพราะไร เนี่ยแต่มาดูถูก กูชอบนี่ คนหาดใหญ่นี่น่ารักนี่ คนหาดใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าเยอะ เราขนาดแก่ก็คอกเลยยังนั่งจีบกันเลยหน้าโรง หน้าโรงหนัง แต่ว่ากำกูเห็นยายอันสัก 70 เหลือเนี่ย คนชายอันสักประมาณ 80 คนหญิงอันนั่งอยู่บนเก้าอี้ คนชายมาถึงกิดแหละถามเนี่ย พลูยังเออน้อง ก็มากไอ้บาทหลวง ก็มากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคนแก่ คนชายอันว่าน้อง มีไลน์ไหมน้อง คนหญิงอันว่าลูกขึ้นนายสองไลน์ไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ พลูยังเออน้อง <laughs> หง่าเปรต บาท สรุปว่าวันนี้ข้าเดินทางยอดทอง ครับ ทีนี้ข้าจะไปจีบผู้หญิงธิดาทั้งสองว่ายังไงดีอะ คำแรกที่เจอหน้าน้องพูดเลยครับ น้องพูดเลยว่าน้องครับ ธิดาสาวครับ บัดนี้พี่มีความรักเต็มหัวใจที่จะมามอบให้น้อง ให้น้องเอาถุงพลาสติกมาใส่เอาความรักนี้ จ่อปากไว้ให้ดี แล้วพาไปใส่ช่องฟรีซ ถ้าน้องต้องการใช้ความรักนี้วันไหน ให้เธอพาไปแช่น้ำ ความรักมันหมูสามชั้นเหรอ แหลงมากคนหญิงไม่ชอบเชื่อกูเถอะ คนชายสมัยนี้แหลงมากอารมณ์ดี คนหญิงเกลียด คนหญิงสมัยนี้ชอบแหลงสั้นๆ จีบหายนี่จีบหญิง เข้าไปแค่เสร็จแล้วคิดแล้วถามว่า พลูยังเออน้อง ไปนั่งให้พ้นนะ ตัวคุยจัดเปล่าๆ เราพี่อะไร แล้วยอดทองไม่ไปกับข้าเหรอ น้องขจรศักดิ์เดินทางกับผมอยู่นี่ว่า อย่าไปเลย หรอย โอ้ น้องเชย ธุระไรมั่งอะเชย
มา
มาไซ
นี่มาเที่ยวนี่
กินข้าวแล้วน้อง
กิน กินแล้ว
แต่กูว่าฟังเสียงมันก็ไม่กินมาพี่ว่าเลย หรอย มาทานกินข้าวแกงหรอยบ่เชย
แกงปลาช่อน ใส่หน่อไม้
หน่อไม้เฉยๆ
ไม่ใช่
หน่อไม้ไหร
หน่อไม้ไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันลูกเองได้กับลูกเราอัน
ดอง นั่นดองก็ดองแหละ ปักได้กันเหรอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นดองนะ กูจบแล้ว แล้วนี่ตรงมาบ้าวันนี้ คือ
ชื่อเชยน้อง ชื่อเชย
พ่อชื่อไร
เชือง
แม่
ชา
ก็กำแจทั้งรุ่น นุกกันนะเจ้านี่กูจบ
มาแล้วไม่ต้องเก็บหรอกนะ ถึงต่อเดียวนี้ โบทูที่ไป น้อย กัน มั่ง หายเหนื่อย ขนาดแรกอย่างน้อยเลย คุณนายดูจริง แต่ถึงเมียไปนั่นแล้วใช่เมีย ถุมแล้ว ก้อยถุมก้อยมึงถุมมัน ถุมหน่อย ใช่โยกเรื่อยเมียถุม
มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับวันนี้กับผู้หญิงตั้งใจปากโตผู้หญิงตายไม่ได้กับตาต่อยกัน ไอ้ความช่วยคุณไม่รู้
ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ถ้าเติมจีบคนตายตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้หญิงจะมนุษย์ติดช่วยทุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ไอ้โยนในโปรด โยนในเลด เว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวใจ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีบตัน นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า10 เซน 25 บาท ไม่ไหวเลย ก็ตำปลาจาบะดูปลาจาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแล้วนี่ ปลาแม่กาจัดแล้วเนี่ย ใจด่าราไปนะ
ผู้หญิงชาวปากใต้นี่สวยนะยอดทองนะ
กับผมเจอผมนะครับ
ไปทางไหนอะไปเมืองใต้กูอยากไปปากใต้ไปจีบผู้หญิงอะ
ถ้าไปตายไอ้แก่ตัวเดียวทะเบียนขึ้นนครปฐม เสร็จแล้วเข้าสมุทรสาครเข้าสมุทรสงครามเข้าปากต่อ หาขึ้นราชบุรีเข้าราชบุรีวนมาเตนครสวรรค์ หัวขึ้นเนื้อแล้วนะ ไปน้อยแล้วกูก็ลงอยู่ จะวนมา ไปไม่โตก็เบลออยู่ปะนั้น ออกจากนี้ก้าวตุปันนี่ไปน้อยก้าวตุปันนี่ไปตาย ไปสุพรรณไปหาโพมึง สุพรรณไม่ตายไม่รู้เว้นก็แรงไกลๆตายเว้ย ผมมานานหรือยัง กูกว้างนึกว่าคนตาย ไปไอ้นี่ไปตายตัวเดียวคุณไหนไอ้เลยออกจากนี้ตัวเดียวไปตีแยกแม่ปลา ทีนี้ก้าวสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้กาจองตัวมาลงที่ดอนเมือง มาลงดอนเมืองแล้วมองแท็กซี่ไปส่งหัวลำโพงเลยก็นั่งรถควายไปนี่แหมมยัด แล้วปักแหน่ไปเรือบินเยอะ ได้จมเมืองมั้ง ปี
กูไปทางที่โถว่านั่นแหละ
อ๋อ
ไปเดินทางลูกพ่อไปส่งพ่อ
ขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัย หลักเมืองทรงเมืองคุ้มครองพ่อนะคะ
มึงจะได้แม่เลี้ยงชาวมนุษย์อย่างแน่นอนพ่อจะนำมาให้กับเจ้า
ค่ะพ่อ
ไปลูกไปส่งพ่อลูกมา
ให้แก้วอยู่นี่เดียวแก้วกูไปส่งพ่อตาเดียว
พี่ทอง
ครับผม ผมครับ
คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปกินค่ะ
ป้าเรียนไปกินนะน้อง
ค่ะ
ครับครับครับแล้วในวินนะน้องวิน
พอดีวินหลุดแล้วค่ะ
ไม่ปลื้อกับน้องยกขึ้นตามมือว่าแต่พี่ต้องตุนเอง รักเตอร์กว่าป้าลงทุนทุนเรียนเลยกู จำทำยาเส้นชายต้องทุนเรียน อันนี้ ไม่ติดว่าไรเรียนนี้ก็เวอร์ม่อนคูหยัดแม่ม่อนตอง นุ่นแม่นำโรตี หอกไม่ตายองมั้ง
เอาเว้นเจ้ากูไม่ที่มาเจ้ากูเล่าไม่เว้นเลย
เว้นเนี่ยมั่งไอ้ตายอย่างไหน
ยังได้แล้ว
นี่ตายองแล้วกู ยิงโต๊กยิงกูดกูไป
อ๋อ ยัง มึงออกไอ้หมาก็เลยกูไม่ต้องกูทุกวัน กันมึงไม่ออกกูกูจะแบบนี้แหละ
กูเอาได้ว่าออกอ่ะ มึงเคยได้ปุ๋ยมึงไหมอ่ะ ไม่เคยดูแลแต่กูดกูได้ว่าออกอ่ะ
แรงหมา กูก่อนได้แล้ว
ก่อนหรอกแล้วกูตีหน้าฟากอ่ะ
ดื้อนะมึงนะ
ไม่ดื้อเปลือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอ่ะ
อ๋อยังต่อตา หยุดจะมั่งเนี่ยตัดนักเรง
ไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละตาได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึง ลูกกูมึงเคยตั้งใจมึงไหมอ่ะ ลูกปืนก็ไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่เคยพันแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างนี้ก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นคง แรงหมา หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมัน
มาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
พ่นนั่นแหละดูเตี๋ยวกันแต่ดูลูกเคยพากูไปเที่ยวเลยมั้ง มึงเคยพากูไปเที่ยวมั้งไหม ว่าป้ากูจะได้ไปทักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปพ่นรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง ทิบคุยจ้องแม่ที่จ้อง
ไม่ทิบคุย
กินแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปลาร้า
ไป
เดชาสักจิตในหาดใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีหาดใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีน ไม่ต้องตัดยางสักทีเอ็นดูลูกหลานกว่าป้านี่ไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ไปอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไป อีตายโหงกูแล้วด้วยเปรตนู้นดุ จอยอะแก
นี่คนยิ่งหาดใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวน้ำท่วมที่นั่นเป็นหยาดหมด
ก็ แควนในต้อง ไปได้เดี๋ยว สวยสวัสดิ์ได้แต่ไกล โอ้ แม่ อีเจ้านี่ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม
แต่ว่าหนูยอดรักมะเร็งเด็กกันแล้ว แต่เนี่ยอายุหน่อยมันหยุดแต่มันจะมะเร็งอีเด็กตายจากคุณแล้ว หน่วยที่นวลเตือนว่ามะเร็งอีเด็กมะเร็งไม่ใช่กลัวกลัวเลยมะเร็ง กลัวได้ก็มะเร็ง เคยมะเร็ง ไปจัดการกลองยาวกลองไรใครทำเป็นมั่งไหม ฮะกลองยาวกูเองกลองยาว จะกลองยาวจะได้ไงกลองไรกูกลองยาว โฮ โฮ โฮเตปราโบ โฮเตโฮ ขึ้นบงขึ้นบงเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า ให้ยะ ให้ยะจะบ้าเด่นมังให้ยะ ให้ยะ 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 ให้ยะใจเต้นตานจอมเลยให้ยะแต่งานให้ยะ ให้ยะยะยะโอเคเดียว ให้ยะเดี๋ยว ในลูกโขไปไหนหมดแล้วเราอ่ะ ในมือกลองมือแกจะไม่ตีกันล่ะ นี่ไปไหนแล้วบรรทุกกลองยาว เตียวนักหน้าพอรู้ว่านายนั่งไม่เห็นแหลมลงบอยกับลง ไม่หนังแหน่งบนโรงพืช ให้ยา งานน้อยแต่ลูกเจ้าก็กลางโรงเต็มและรับรองได้กูหนังว่าแต่จวนตุกคืน กลองไม้จักตุงตับไม้จักฟับ ให้ยา เวทนาจริงคืนมาเลยไม่เห็นนี้ ลูกกูไปเม็ดอย่างตีเล่นอยู่แต่จวนบุนูไปกวัดอีกวัดนู ไปแต่งไอ้ลูกอยู่กันยัง ไอ้จัดตีปึงเลยจริง โอ้นี่วันก่อนจริงแล้วเล่นเล่นกู ออกรบ ว่างั้นเด็กยิ่งเต็มไปเล่นแต่มางาวิจายาเลยพี่น้องก็จานลำบาก ไปมาวิจาเลยตึงคนยิบรบคนนังจองเจ้าเจ้าแล้ว พอว่าผมไม่ออกอยากก็ต้องมาให้กูได้แต่ไม่ตับเรา แต่ผมไม่ใจรู้ว่าอยากอยู่ไหมแต่ว่าใจบอกว่ามันจืดนิ่มการคืนนี้ ตั้มไอ้ตัวหยิบดูวันนี้ใจแกมันเบาจังนั่งเองเลยนะนั่งหลายวันเลยวะ จืดอยู่เนี่ยยกก็ดุลามาเนยพญายักษ์ดังพลุด ไม่ไปติมหลูจอคนเลวว่านั่นยักษ์หล่อว่ามาตูดงอยู่แล้วนั่นวะ ไอ้เวทนาจับเราคือเด้อ
มันรู้แล้วลูกกูแก่ก็แล้ว ลูกกูต่อไปหน้าเป็นทหารแล้วร้อยแล้วโอ้ยยอดทองลูกมึงจะได้เป็นทหารเหรอครับอย่างน้อยพันเอกลูกกู ลูกมึงไงโตได้มั้งพันเอกของกูพันเอกไม่รับประกันถ้าพันลำเป็นแล้ว อันนั้นหมูบาทอยู่ปะนั้น มันเล่นเรื่องกัญชา ปี เพราะวันนี้ข้าเดินทางครับให้น้องโชคดีกับปีตองกว้าบ้านเองมีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวกับปีตองโยกุลากรยอดทอง อยู่ดูบ้านให้ดีไว้ ตัดยางเหลาแก้วกูแม่เล็กปีไม่ขึ้นได้จ้างเลยกู จอยคนตกอีไต หยุดจะมั่งตัดแรงหน้าแรงนั่งนั่งนานๆมานั่งจำ แล่กันแล่แต่กูยางต้องตัดแล้วเราเจ้าเกษตรกรไม่ตัดยางตีกินไรกว่าบ้าเลยอาชีพก็คือ
ตัดแต่นั้นนะยางมาให้ตัดเสีย
ของกูร้อยแล้วของผวนของอาเจ้า
กินก็ไปปลื้อละ
โอ้แม่พวกกาวลูกพวกเป็ดลูก
<laughs>
โลกูกับกูกินกันเบลอกูไม่เกี่ยว
ผมนกกลั้นเติ้นจะแล่แล้ว อย่าตุกจริง จอบนักหน้ากับการป่านั้น
เสด็จพ่อที่ชอบเล่นอะไรมากที่สุดพ่อ
พ่อชอบไฮโลลูก
ไฮโล
ไฮโลชอบว่าเพื่อนเลย
พ่อนี่เลย
ชอบเล่นไฮโลชอบมาก
เดี๋ยวแต่ฉันกับจริงไหนที่เต้นจอบจะนี่ปราบสิ่งนั้น จะนี่ปราบไฮโลไอ้มดแต่ฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เฮ้ยปราบไฮโลกูเอาดินต้มเลยหายว่ามึง
มาอยากไม่ปราบไฮโล
ช่วยปราบปลื้อ
ปราบปลื้อนี่ ไอ้ฉันทำได้เลยฉันจะสั่งตำผลิตลูกไฮโลขนาดใหญ่มัน ลูกละ100 กิโล จะสั่งรีบไอ้หน่วยเอียดๆกลับกลางไอ้มดเลยย้ายค่าย ทำไม่มาหน่วยละ100 กิโลทีนี้3 ลูก300 กิโล ฉันอยากรู้ว่าไหนมือมันนี่ควัดกับไปได้
ก็กูควัดกับแมคโคร กูปรับอยู่ไหนแล้วอยู่เตะแล้ว
ทำไมต้องควัดกับแมคโครอ่ะพ่อ
กันคนแยมนะลูก เคยโชแยมกูตัวไปโกหัก
อมนุกเล่นไอ้โลเตนกตัดประกันชีวิต ตายปะนั้น เดี๋ยวจอบจริงไอ้โลอันตกจับจริงแล้วไม่ลาบ
ที่ไหนอะพ่อหนานน ทำไมพ่อไปไหนไปอ่านชอบคนเตะปากเบง
ไปงานศพ
ไปเจอไปอ่านชอบก็บดูบอกกันตึงหนังไปในกระบะรถไปเตะตับเลยว่าควัดไอ้โลนั่นแหละกันนี่ ไปถึงนายทางด้านนายว่าจอด ไปได้ว่าไปอ่านชอบครับ กันใจตื่นตัวยักว่ากินมาม่า นายว่าเอ็นกรอบกลัวมันไม่พองกันไม่กรอบ นายว่าออกเรามันออกเด็กกันนะวะ นายว่าเปิดถ้าไม่เปิดตอนเดียวผมรบ นี่คือเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายนะตำรวจ
ชายเต้นเปิด
ถ้าพบลูกไอ้โลผมปรับปัญหาสาหอกว่ามา เปิดเร็วๆ
แล้วเต้นเปิดไหม
เหลืองร้อยกว่า
แล้วใจเต้นไม่เปิดละ
แล้วโบ้นายอันว่ามันไม่ใจแต่งที่อ่ะ ตำเนียมน้อยไอ้โลเปิดแล้วเพื่อนแต่งแล้วไม่เอาแต่งก้อนแล้วกูต่อยเปิด
โอ้กับนายกับแกดัน
มาเกี้ยวไปอย่าว่าแต่นายดันเลยยางความกูดันแม่นลูกกี่ไรเลย
ผมมาละนี่ แล้วไม่เปิด
ไม่เปิดกว่ากันได้ไม่แต่งพวกไม่เปิด นายโบซะเดี๋ยวใจวอกันวอสองวอสองมาที่นี่ด่วนมากันเป็น10 นาย
มาจับเติ้น
มาแต่งไอ้โลกูกัน
ปั้นเพื่อแล้วนายกันนี่
แล้วนายนั้นก็ชาติฉลาดตั้งตำเป้แต่งตำคนปั้นคนปั้นคนปั้น เปิดวาวขึ้นตำจริงมึงแหละโตเบื่อเลือ
กาปรับ
กาเปนายแหละ ก็เสียกาปรับปัญหาจะกันแล้ว ออกจากบ้านเล็กตีกาหัวเจ้าไปปากเบกาจอบไปตึ้งก็เป้าใช่แล้ว ทำไมอ่ะพอเดินแล้วโลกกูใกล้รถนายกา